ไม่ต้องห่วงไม่มีปัญหารับรองว่าถ้าได้ชมไม่มีปัญหา
อะไร
บ้าเปล่าทีละคน
เมื่อกี้เขาก็ถามพวกเรา
โอเคครับทีละคน
ใครพร้อมสุดใครพร้อมสุด
เอาให้นายใหญ่พูด
อ่ะพี่โต้งก่อนเลยครับ
คำถามคืออะไรนะคะ
โปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋ออ๋อ เปิดก็ก็เป็นเป็นโปรเจกต์เอ่อขบขันค่ะฝั่ง comedy ซึ่งจริงๆก็คือ เรื่องน่าเล่นกี่เรื่องแล้วนะ
สอง
สอง กอมาแบบกับแจ็คนี่เรื่องที่แล้วมาเป็นเรื่องแรก
อ๋อ Free Fire ไหมสามเรื่อง
สามเรื่อง
เรื่อง
ค่ะก็ ตลกตั้งแต่ต้นจนจบค่ะทั้งตัว finishing product แล้วก็ทั้งตอนถ่ายสนุกมาก
ใช่
ค่ะ
ชุดของเรานี่ไม่มีเหตุผลสนุกอย่างเดียวฮาอย่างเดียว
เรื่องย่อๆไหมครับเรื่องย่อ
ฮะเอาอีกแล้ว
ย่อในหนังสั้นเป็นยังไง
เอาชื่อเรื่องให้เขาอีกที
ไม่เอาไม่เอาแล้ว ไอ้บ้า
เราย่อๆค่ะก็
ไม่ อันนี้มันย่อเล่า ย่อแล้วล่อเป็นยังไง
ย่อแล้วเล่า
เราย่อๆเราย่อๆก็เป็นเรื่องของสายลับที่เอ่อ ที่ ต้องไปปกป้องโลกอะฮะถ้าถ้าถ้าปกป้องโลกจริง
นั่นก็ไม่เคยถ่ายรูปไง
วีนแล้วใจเย็นก็เป็นยายา
อ๋อ
อ่ะมีหนึ่งคนที่โดดเด่นขึ้นมาในในทีมนี้
นี่ครับ
ยังไงฮะ
โอ้ คือว่ามันสมบูรณ์ไง มีอย่างนี้มีอย่างนี้แล้วก็มีอย่างนี้มีอย่างนี้เข้ามาดูดีหมดเลย ดูดีไปเลยการแต่งเนื้อแต่งตัวธรรมดาไม่ได้ใส่สูทแต่เข้ามาใส่สูทหมดดูดีหมดทั้งกลุ่มเลย
กับหล่อทุกฉากเอา
ใช่ครับผมไอ้พวกเราเนี่ยสกปรกทุกฉาก
เป็นห่วงไหมคะการเล่นตลกของเขาเลย
ไม่น่าเป็นห่วงครับเป็นห่วงแฟนคลับตัวละกินกันไม่ไหวเลยจะไปถ่ายไหนตามมาแน่นหมด ครับผม
คือฟูทักมาตลอด
ใช่ครับผม
แล้วเขาแอบสอนเขาไหมเรื่องจังหวะการเล่นมุกอะไรเพราะตลกมันต้องมีจังหวะของมัน
เขามีจังหวะเขาเองเพราะเขาไม่ได้พูดอะไรเลย
แต่หน้าหล่อๆมา
นี่คือจังหวะเขาเหรอ
ครับจังหวะเขาดีมากเขาไม่ได้พูดเลยออกมาพังงาดอย่างเดียวแล้ว
แค่นั้นเลยกินแล้ว
มีแต่มุมหล่อ
จริงๆนะคอมสามารถเล่นบทกลับได้ไหมครับ
ได้ครับ
ลองลองได้ไหมลอง
เอาลองอ่ะครับพูดครับ
นี่นะถ้ามาหล่อเท่ากูนะมันแอคตายเลย
ท่อท่อท่ออยู่ทางนู้นครับ
อ้าวมองท่อในเรื่องเขาจะมอง
แล้วมีพูดไหมมีพูด
ไม่มีครับคำเดียวเลย ทั้งเรื่องหล่ออย่างเดียว แต่ว่าสร้างสีสันให้
แจ็คแจ็ค
แจ็คแจ็คเป็นไงบ้าง
ก็เป็นอ่าเป็นลูกน้องนะครับเป็นเหมือนแบบว่าของน้าค่อมนะครับจะแบบชอบของอ่าในเกม Free Fire ทุกอย่างเลยครับผมก็อยากให้ติดตามกันนะครับเพราะว่ามีทั้งสนุกแล้วก็เท่นะครับผมแล้วก็ความหล่อของน้องกัฟนะครับความตลกด้วยครับผม
อากัฟได้มาร่วมงานกับไอดอลของเรารู้สึกไงบ้าง
ครับก็ ดีใจครับผมเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากลองทำนั่นก็คือการได้เล่นตลกครับ แล้วก็ยิ่งได้เจอน้าค่อมที่แบบเราดูตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วยดูหนังของน้าค่อมมาแล้วก็เจอพี่นุ้ยอีกพี่นุ้ยนี่ก็คือสุดยอดอยู่แล้ว เจอพี่พี่แจ็คอีกที่แบบเราติดตามมาตั้งแต่แฟนฉันแล้วด้วยก็เจอ มามีพี่ป๋อมแป๋มอีก ก็คือครบรสเรื่องนี้ครับผมทั้งสนุกความเท่แล้วก็ฉากบู๊อะไรก็มีให้ดูแน่นอนครับ
อย่างเมื่อกี้น้าค่อม cover เป็นเราเรา cover เป็นน้าค่อมได้ไหม
นั่นเอาจะดีเหรอครับ
น้าค่อมสอนสักหนึ่ง
ประโยคเขาได้อยู่แล้ว
ดูดูเสียงทันไหมครับ
ประโยคเขาได้ เขาจะดูดเสียงทันหรือเปล่า
เสียงทันไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
สรุปชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
ชอบชอบชอบ
ชอบชื่อเรื่อง
ตาเหลือกเลยครับ
เท่คอมเท่คอมเท่
คอมเท่คอมเท่ อ่ะรวบตึงฝากแล้วกันฝาก
ฝากเลยครับ
โปรเจกต์นี้
อ่าพ่อค่ะพ่อ
ขอฝาก Free Fire นี่ด้วยนะครับ ท่านดูเราเยอะเราก็ได้เล่นกันอีก ขอบคุณมากนี่ก็เอามาแจกกลับบ้านใช่ไหม
ให้สัมภาษณ์พ่อให้สัมภาษณ์เฉยๆครับ
นี่หลักการนี่เป็นหลักการ
อ๋อค่ะก็ฝากเอ่อ ตัวซีรีส์ หนังสั้นที่ยังไม่มีชื่ออันนี้ด้วยนะคะเพราะว่าก็เอ่อสนุกสนานตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วก็เชื่อว่ามันน่าจะถ่ายทอดมาสู่ในภาพยนตร์สั้นก็น่าจะได้หัวเราะกันเอิกอากก็ได้ มีความสุขกัน โดยทั่วหน้าค่ะ
ฝากไปด้วยนะครับ
ครับก็ฝากติดตามหนังสั้นเรื่องนี้ด้วยนะครับก็รับรองว่าได้ทั้งเสียงหัวเราะแล้วก็ได้ดูฉากแอคชั่นมันๆแน่นอนครับผมฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ Free Fire ครับขอบคุณมากครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูป